สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone ครับวันนี้มาแนะนำเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับเวอร์ชันมือถือนะฮะก็เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับเกมนี้มีชื่อว่า Demon Slayer Hinokami Legends นะฮะก็เดี๋ยวเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์ติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะฮะของ X7 Game นะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งระบบ Android นะฮะแล้วก็ iOS นะฮะก็ไปโหลดได้ที่ใต้คลิปนั่นเองนะฮะโอเคก็ สำหรับใครที่สมัคร ID ใหม่เนี่ยเขามีแจก SSR เลยนะประมาณ 2-3 ตัว ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ตัวละครมาบ้างแล้วนี่ครับนี่คือ SSR ที่เราได้วันแรกนะ ก็จะมีตัวนี้ 1 ตัวนะครับอันนี้เลยนะครับตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวที่2ในซิโกะนะตัวนี้เลย แล้วก็ตัวที่ 3 เป็นตัว Demon ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวที่ 4 นี่ อันนี้ delay หนึ่งตัวที่ 4ไล่ไปเลยได้เปิดทางซ้ายง่ายสุด นี่ตัวนี้ตัวเทพเลย นี่ครับไล่มา ก็ได้ประมาณ 5 ตัวนะฮะก็คือ แจกเลยอะนะครับแจกตอนแรกเลย 5 ตัวนะฮะเดี๋ยวเราไปดูระบบเกมกันสักเล็กน้อยนะครับ ก็เกมนี้เนี่ยเป็น ระบบเกมแบบ Turn Based นะฮะ ก็จะทีมต่อสู้นะครับ ผมจะพาไปดูตรงจัดทีมนะฮะ เข้ามาตรงนี้ก่อนนี่ครับจะมีลูกตามหมากรุกตรงนี้ นี่ครับเราก็จะวางตัวละครได้นะครับอยู่ที่6ตัวนะฮะหน้า3หลัง3เราก็เลือกตัวละครวางเข้าไป ต่อมาครับเดี๋ยวผมย้อนไปแป๊บหนึ่งทุกคนเห็นปุ่มลอยซ้ายมือไหม นี่ครับมันจะมีคำว่าการแปลตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลย ตอนนี้ตัวแพทเกมเนี่ยนะครับมันจะมีเวอร์ชั่นหลักๆเลยก็มีพวกภาษาจีนเวียดนามแล้วก็ภาษาอังกฤษให้แนะนำให้เปลี่ยนภาษาก่อนผมจะเปลี่ยนภาษาแล้วเข้ามาใหม่ กลับเข้าเกมมาใหม่เนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูระบบเกมกันบ้างนะครับระบบเกมมีอะไรให้เราเล่นบ้างหลักๆเลยก็คือ เดี๋ยวเข้ามาล็อกอินก่อนนะครับนี่ครับเขามีตัวละครแจกเราตลอดนะ ผมจะเข้าด่านเลยนะครับไปดูการต่อสู้กันนะครับก็จะยกตัวอย่าง ฉากต่อสู้ให้ดูนะครับ ว่าระบบเกมตอนต่อสู้เนี่ยมันเป็นยังไงครับ เราก็กดเข้ามาที่ด่านได้เลยนี่ครับ เริ่ม battle ได้เลย กดตรงนี้ครับ แล้วกด continue fighting มันก็จะโหลดฉากแล้วก็ตัวละครเข้ามา นี่ มันก็จะเป็นการต่อสู้แบบแนว Idle RPG นะครับ สามารถเร่งความเร็วได้นะถึงคูณ 2 แต่ว่าเรามีระบบคูณ 10 อยู่นะครับนี่ครับ เราสามารถเร่งได้ถ้าเกิดว่ามันช้าเกินไป นี่โอเคผ่านละแค่นี้ง่ายๆ มันจะเร่งความเร็วให้เราก็ค่อนข้างไวนะครับ เวลาเราเล่นอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยลดอาการแหลกของเกมด้วยนะครับ นอกจากระบบฉากต่อสู้อย่างเมื่อสักกี้แล้วก็จะมีในส่วนของนี่ครับเป็น dungeon นะครับ ก็ตอนนี้ปลดล็อกระบบ dungeon มาอีกหนึ่งอัน อันแรกเนี่ยเป็น dungeon ทองนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู dungeon ที่2นะฮะ เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้ามาสู้ดูนะครับ Battle แล้วก็ Continue Fighting ครับ นะไม่ยากนะ นี่ประมาณนี้ นะไปดูของที่เราได้รับกันนะครับ นี่จะได้พวก นี่ครับได้มาเยอะมากเลยไอตัวที่เป็นเหมือนซูชิครับ จะมี reward อยู่อันนี้จะเป็นรางวัลที่เราทำได้นะครับ เราก็มารับจะเป็นพวกเพชรพวกอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นเหมือน ranking เล็กๆให้เราเล่นนะฮะ เพื่อทดสอบฝีมือ เดี๋ยวเราไปดู ระบบถัดไปกันนะฮะ มาดูระบบอัปเกรดตัวละครกันบ้างนะครับ ให้เข้าไปที่ฮีโร่เนาะก็ตัวละครมีอัปเกรดอะไรได้บ้างก็จะมีในส่วนของเลเวลนี่ครับเราสามารถอัพเลเวลได้นะครับไอซูชิที่เราได้มาเนี่ยก็เป็นส่วนประกอบในการอัพเลเวลแล้วก็ awake ได้ อุปกรณ์ awake ก็จะเป็นพวกเพชรนะครับกับตราสัญลักษณ์ตรงนี้เนาะถ้ามีก็ awake ได้ ถ้าไม่มีก็ awake ไม่ได้นั่นเองนะครับอย่างเงี้ย awake เนซิโก awake ได้ awake เสร็จก็อัปเกรดต่อไป เราอัปเกรดไป อันนี้จะเป็นในส่วนของการอัพเลเวลนะฮะง่ายๆ พวกวัตถุดิบพวกนี้นะครับมันหาได้จากการเล่นผ่านด่านทั้งนั้นเลยนะฮะ เราอย่าลืมมาเล่นให้เรียบร้อย เอาง่ายๆเลยแจกวันแรกแจก SSR 5 ตัวครับ โอ้แจกโคตรเยอะ คือเล่นได้สบายๆแหละเราก็รับไป นี่ step การอัปเกรดที่2เนี่ยถามว่าอัพอะไรต่อได้บ้าง ก็จะมีเรื่องการอัพ skill นะครับแล้วก็เลือก skill อัปเกรดได้ปะ replace ทับกันได้ แล้วก็นี่จะเป็นการ awakening นะครับ เมื่อสักครู่นะครับ เราสามารถ awakening ได้ แล้วก็จะมีเรื่องการอัปเกรดดาวนะฮะ ก็ถ้าเรามีเศษพวกตัวละครซ้ำหรือเศษอะไรเงี้ยที่เป็นเศษดาวที่มันสามารถที่จะใช้ร่วมกันได้ แล้วก็สามารถที่จะเอามารวมได้นะครับ ถ้าไม่มีก็กดค้นหาแล้วก็ไปฟาร์มหาได้ แล้วก็การผูกสัมพันธ์ตัวละครก็จะเพิ่มค่าพลังได้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอัปเกรดตัวละครนะครับ อันนี้คือตัวละครทั้งหมดที่มีในเกมนะครับ ก็ ระดับเนี่ยสูงสุดก็คือตัวละครระดับ UR นะฮะนี่ตามรูปภาพเลยอย่างเท่เลยนะฮะ แล้วก็ลองมาก็เป็น SSR นะฮะSSR จะมีอยู่2กลุ่มนะฮะไล่มา แล้วก็ลองมาเป็น SR SR ก็เล่นได้นะครับSR ก็เล่นได้ อันไหนที่เรามีแล้วมันจะขึ้นสัญลักษณ์ว่าตัว activable ตัวนี้นะครับ สามารถมารับเพชรสีเขียวได้ ก็ไล่รับไปหมดเลย เยอะมากนะ ผมก็เพิ่งจะมารับเนี่ย เราก็มาไล่รับนะฮะ นอกจากนี้ครับก็จะมีระบบร้านค้าให้เราด้วยนะครับ เราสามารถที่จะเอาทรัพยากรในเกมมาซื้อของในร้านค้าได้อย่างนี้ เราก็ซื้อของไป สามารถรีเซ็ตร้านค้าได้นะครับตรงนี้ แถวบนเนี่ยมีอะไรบ้างครับ แถวบนก็จะมีพวกกิจกรรมต่างๆแจกนะครับ พวกสิทธิ VIP ต่างๆ เราก็มาไล่ดูได้ พวกสายตรงสายเติม ก่อนอื่นก็มารับของพวกรายวันก่อนนะครับ ที่เขามีแจกให้ พวกระบบ Medal นะครับ รับได้เลยนะตรงนี้ เข้ามาเนี่ยก็จะเหมือน Adventure Pass นะครับ ให้เรารับของไป มันจะมี Adventure Pass ธรรมดากับสายเติม ถ้าเติมเราก็ได้ของข้างล่างด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นรางวัลออนไลน์เนาะ เป็นพวกเศษชิ้นส่วนแล้วให้เรารับไป นี่ของที่ได้รับเลย ก็ตามจำนวนนาทีครับ ถ้าเล่นตามกี่นาทีก็จะได้ของตามนั้นนะ ไป Benefit ก็รับของได้เลยนะตรงนี้ พวกรางวัลเช็คอินต่างๆ อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะครับตรงนี้ พวกเศษ ตัวเกมเนี่ยมันรีเซ็ตตอนเที่ยงนะครับ มารีเซ็ตตอนเที่ยงพอดี วันใหม่ครับ รับของได้เลยนะตรงนี้ ไปดู ระบบอื่นกันบ้างนะครับพอเราเก็บชิ้นส่วนครบแล้วเนี่ย นี่ครับ เราสามารถเปิดนะครับ ได้ตัวละครระดับ 5 ดาวได้ด้วยนะ มันจะเป็นเศษสีทองที่มันอยู่ตามกระเป๋าที่เราเก็บมานะครับ มันจะเป็น Hero Fragment เนี่ยครับ เนี่ย ถ้ารวบรวมครบ 50 เศษ ก็จะเรียกตัวละคร 5 ดาวได้อะไรเงี้ย เราก็เก็บมาจาก ในตัวเกมนั้นเลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดอื่นๆกันนะครับ อันนี้เป็นพวก dungeon ต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นกาชานะ เรามาสุ่มกาชาได้นะครับ ตัวกาชาเนี่ยก็สามารถที่จะหาตามหมวดต่างๆได้นะครับ หรือซื้อเอาก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็อย่างวันแรกเนี่ยก็จะมีแจกเราเป็นร้อยเลยนะครับ ผมก็สุ่มกาชามาได้เยอะมากนะฮะ เดี๋ยวเราเล่นด่านไปก่อนนะครับ ไล่เล่นด่านไป go forward นะฮะ อัพไป สามารถอัปเกรดได้ ไปเข้าไปเลย ปึ๊บ fighting ผ่านง่ายๆ ไปต่อเรื่อยๆนะครับ ช่วงแรกเนี่ยเน้นสู้อย่างเดียวก่อน นี่ อันนี้ผมอัพตัวละครมาแล้วก็พลังจะเก่งขึ้นหน่อย เดี๋ยวผมไปลด speed หน่อยไหมมันเร็วเกิน เอาสัก speed 3พอ เอาคูณ3พอ น่าจะได้อยู่ อ่ะสู้ต่อเลยด่านที่6คือพยายามเล่นผ่านด่านไปจนกว่าจะผ่านไม่ได้ครับ คือการที่เราผ่านด่านนะ มันจะช่วยเรื่องการปลดระบบเกมด้วย นี่ครับเรียบร้อย อุ้ยตัวสายฟ้านี่แรงมากเลย เนี่ยตัวเนี้ยโคตรแรงเป็น มาครับค้นหาเกมได้นะครับ ผ่านแอป 7 Game นะ เกมนี้ก็ นี่ครับ มันจะชื่อว่า Demon Slayer นะครับ พิมพ์เอาก็ได้หรือจะดูใน ลิงก์ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับ ก็เป็นลิงก์เดียวกันนะครับ เนี่ย Hinokami Legends เข้ามาก็จะเป็นไอคอนนี้อันที่2นะฮะ นี่ครับ ก็ดาวน์โหลดได้เลยประมาณ 600 เมกนะ ก็มี gift code ให้ด้วย 6 gift code นะครับ ก็อย่าลืมมากดรับกันด้วยนะฮะ ก็สมัครใหม่เล่นง่ายแน่นอนนะฮะ เซิร์ฟเวอร์ใหม่เปิดวันไหนบอกหมดนะฮะตรงนี้ ส่วนลดเติมเงิน 99% นะ โอเค ไปดูกันได้เลยตรงนี้นะครับ เกมแล้ว อ่ะ ไปลุยต่อ นี่ไงยิงเข้าไป ใครที่ชื่นชอบเกมแนว turn-based นะ แบบ Idle RPG ก็ สามารถเล่น เกมนี้ได้เลยนะ ดาบพิฆาตอสูร แล้วยิ่งใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะ นี่โดนช็อต ปาก เรียบร้อย เนี่ย return กลับเข้าไปนี่ครับเลเวล11นะฮะ อ่ะก็จะมีระบบนี้ปลดล็อกขึ้นมาปะพอเราผ่านด่านเมื่อสักครู่ใช่ไหมฮะมันก็จะมีการปลดล็อกระบบตรงนี้ขึ้นมา จะเป็นระบบ crossover นะนี่ครับไต่ rank นั่นเองนะเราจะมาลองเล่นไต่ rank กันนิดหนึ่งนอกจากผ่านด่านโดยปกติแล้วเนี่ยจัดทีมแต่ตัวละครอัปเกรดนะฮะหรือแม้กระทั่ง สุ่มกาชานะครับลง dungeon แล้วก็จะมีเนี่ยระบบนะครับ challenge ก็คือการแข่งลง arena แหละ เดี๋ยวเรากด challenge ดูไหมเอาสักคนหนึ่งใครก็ได้ พลัง 30,000เนาะเอา 29,000 แล้วกันน้อยสุด เราเข้าไป challenge ได้เลยนะครับเพื่อที่จะเก็บแต้มแล้วก็ไต่อันดับขึ้นมา Battle เลยก็จะจัดทีมก่อนก็ได้นะครับมันจะมี Quick Formation ก็คือเลือกอัตโนมัติ แต่ผมมาเลือกมาแล้วนี่ครับสบายๆโห พลังเราเยอะกว่าเยอะอะจริงๆพลังเรามากกว่าตั้งเยอะนะครับ นี่สบาย arena เบื้องต้นนี่ไม่พลาดแน่นอนดูดิพลังเราแทบไม่ลด นี่คือเราอัพพลังมาเยอะแล้วไงแล้วพอมาเจอ arena เบื้องต้นนี่ก็จะสบาย นี่เรียบร้อยครับชนะใสๆ challenge ต่อก็ได้นะครับ เอาที่มันโหดๆกว่านี้หน่อยนะ 30,000ไอ้นี่ระดับแสนเลยนะ เอา 30,000 มา ลอง อันนี้ Quick Formation จัดไปเลยครับ เอามา นี่ เรียบร้อย ระบบเกมค่อนข้างเยอะนะ สามารถเล่นได้หลากหลายโหมด หลากหลายระบบมากๆนะฮะ โดน เรียบร้อย โอ้โห โดนครับ เคลื่อนไหว ยิง โอ้โห เฮ้ย ตัวนี้เหนียวเว้ย เฮ้ย ตัวนี้แม่งเหนียวอ่ะ โห แม่งไม่ยอมตายง่าย โดนอีกครับ หรืออะไรอ่ะ นี่ไงล่ะ เรียบร้อย โดนครับ โอ้โห อย่าไปยอม อย่าไปยอม นี่ไงล่ะ ล่วงไปเลย เรียบร้อย <laughs> เนี่ยครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ Return to Game ก็มาไต่อันดับได้นะครับ เล่นเก็บแต้มเก็บอะไรไปนะฮะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นต่อไปถึงด่าน 4-8 นะครับ 3-22 เลเวล 39 เลเวล 42 เลเวล 18 เนี่ย มันก็จะปลดล็อกในส่วนของระบบถัดไปด้วยนะ หลายๆอย่างนะครับ ตรงนี้ นี่จะเป็นกาชาเนาะ อันนี้เป็น crossover เมื่อกี้ ถ้าเกิดเราจะสุ่ม 10 ครั้งนะฮะ เราไม่มีตั๋วมากพอก็ใช้เพชรตรงนี้ได้ ที่เป็นสีเขียว ซึ่งผมเก็บมาผมจะสุ่มให้ดู สุ่มกาชากัน อุ้ย ทันจิโร่ธาตุน้ำ อ้าว ของดี ของดีเลย บอกแค่นี้แล้วของดี เข้าที่ฮีโร่ต่อนะครับ นี่ไง ได้ตัวมาใหม่ เอ้ย ทันจิโร่ธาตุน้ำซ้ำนี่นะถ้าซ้ำไม่เป็นไรนะครับ เราอัปเกรดดาวกันได้เนี่ยที่ผมบอกเมื่อสักครู่ แล้วก็กดอัพดาวได้เลย นี่ครับ ป้า เป็นดาวแดงครับ โห แล้ว stat ขึ้นมา ร่วมๆ 10% อ่ะ เยอะมากนะครับ นี่อัปเกรดได้เลยนะ เนี่ย skill แทนที่กันได้เลยนะฮะ ดูดิ อัปเกรดไปเลยนะครับตรงนี้ โอเค ในระหว่างที่เราต่อสู้อยู่นะ สามารถกดออกได้เลยนะฮะ หรือกดข้ามไปก็ได้นะครับ นี่ป่ะ มันก็จะข้ามไปเลย โดยที่เราไม่ต้องดูก็ได้นะครับ เห็นป่ะ มันก็จะลดเวลาในการเล่นของเรา เห็นป่ะ ดูดิ เราก็จะได้ของเหมือนเดิม เห็นป่ะ โคตรเจ๋งเลยครับตรงนี้ เนี่ย กดข้ามไปได้เลยนะครับ สบายๆ 2-12 เห็นป่ะ มันก็จะไวนิดนึง ผมจะพาไปเรื่อยๆ 2-13 ถ้ามันผ่านไม่ได้เราถึงจะออกไปอัปเกรดตัวละครเรา นะครับ เราก็ไล่เล่นไปเรื่อยนะ กดข้ามไปเรื่อยนะฮะ สบายๆ จริงๆผมจะบอกตั้งแต่แรก แต่ว่าผมจะให้ทุกคนดูก่อนว่า เฮ้ย มันสามารถ ต่อสู้แบบไหนได้บ้าง แล้วก็ เข้าไปเล่นยังไงได้บ้างนะ ตรงนี้ เอาว่าสามารถสคิปฉากต่อสู้ได้ แต่ว่าพลังเราต้องเหนือกว่านะ เห็นปะ เล่นไป พอเล่นมาถึงประมาณด่าน 2-18 นะฮะ มันก็จะมีระบบ quest ให้เราจะระบบ task ตรงนี้ นี่มันจะเป็นพวกเกี่ยว quest รายวันนะฮะ ให้เราทำเราก็ทำไป เนี่ยเราก็รับไปเลย activity มันมี101เนี่ย มันจะเหมือน pass นะครับ เรามาทำได้แต่ก่อนอื่นเรามารับของก่อน มาเรารับได้มาสบายเลยอะ คือระบบเกมค่อนข้างเยอะเนี่ยเราก็ไล่ทำไปเรื่อยนะครับ ถามว่าทำอะไรได้บ้างก็เนี่ยครับกดคำว่า go forward เดี๋ยวมันก็จะไปทำ quest ทำกิจกรรมให้โคตรง่ายนะเกมนี้ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเวลาเราจะอัปเกรดเลเวลให้ไวนะฮะเราสามารถที่จะนี่แหละ อย่างที่ผมบอกคือ กดเข้าไปสู้ได้นะฮะ เนี่ยสู้กับศัตรูได้กด it โอเคเข้าไป อันนี้ตัวละครจะต้องเลเวล12 ก่อนนะครับ มันถึงจะเล่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่เล่นกวาดล้างดาบผจญภัยไปเรื่อยแล้วก็ให้เลเวลมันขึ้นถึง 12 พอถึง 12 เนี่ยเราก็สามารถที่จะลงด่าน 2-20 ได้มันจะมีทีมจะมีเงื่อนไขประมาณนี้แหละ จริงๆก็ไม่ได้ยาก ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบการฟาร์มของอัตโนมัติเนาะ idle earning นะฮะ เราสามารถกดฟรี acceleration ได้เลย คือเร่งความเร็ว แล้วก็จะได้รับของ แล้วก็ได้รับประสบการณ์ด้วย นอกจากนี้ครับ เราจะใช้ในส่วนของพลังกายกดเข้าไปต่อก็ได้นะครับ มันก็เหมือนการฟาร์มอัตโนมัตินะฮะ คล้ายๆเหมือนการกวาดล้างนะฮะ เนี่ย สิทธิ์การลงจะได้ 2 ครั้งต่อวันนะฮะ คราวนี้เนี่ยมันจะมีอีกอันนึง ถ้าเรากดตรงขวานะ มันจะมีตรงที่ใช้เพชรเนี่ย claim earning นะ ตรงนี้ก็จะเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มของอัตโนมัติเหมือนกัน เลเวล12แล้วเห็นปะ ถ้าเกิดว่าเราจะฟาร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็หมด มันต้องเป็นระดับ VP สูงกว่านี้นะครับ เล่นด่านต่อไป นี่เราก็สู้ต่อเลย ด่านนี้จะเป็นด่านที่มันปลดล็อกตอนเลเวล12 เท่านั้น คือจำนวนด่านในการเล่นกับเลเวลของตัวละครเนี่ย มันต้อง สอดคล้องกันนิดนึง นะก็ไม่ยากครับศัตรูก็เริ่มถึกขึ้นแล้ว เราก็ต้องไปอัปเกรดของเราให้มากขึ้น นะแต่ก็ยังชนะอยู่นะประมาณนี้ ก็จะกลายเป็นเราก็จะเป็นด่าน3เนาะ ขออัปเดตจะได้กี่ด่าน นี่ เนี่ย2 21ยังไม่หมดเลยนะฮะก็ลองไล่เล่นดูได้ครับ มันมีด่านให้เล่นเยอะมากนะครับเกมนี้นะ โอเค ก็นี่เป็น chapter 1 chapter 2เนี่ยไล่ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็หลักๆเลยก็มีของแจกนะครับ มีตัวละครแจก SR ทั้ง 5 ตัวนะฮะผมแล้วก็ระบบเกมเนี่ยค่อนข้างเล่นง่ายนะครับโอเค ก็ก่อนจะจากกันครับ รบกวนทุกๆคนฝากกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า